เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุด
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็ สำหรับตอนที่ 4 นี้เราจะมาสร้าง ฟาร์มตกปลาอัตโนมัตินะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะสร้างตรงนี้แหละ เราได้เตรียมพื้นที่ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลย วางหินก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ วางเป็น3คูณ3แบบนี้นะครับ แล้วก็วางขึ้นมาอีกปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอากล่องออกมา นี่ วางไปแบบนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาขุดตรงนี้นะครับ ขุดลงไปปึ๊บ ขุดลงไป3บล็อกนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนขุดตรงนี้ออกด้วยนะครับ ปึ๊บ โอเค แบบนี้ แล้วเราก็ มาวางกล่องตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอา hopper ออกมา วางนะครับ นี่ แล้วก็วางแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ขอขึ้นมาก่อน แล้วก็ครับ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมเอารางรถไฟมา รางรถไฟ เดี๋ยวไปครับรางรถไฟแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ กลับมาที่นี่ เอาเหล็กออกมา โอเค แล้วก็ครับรางรถไฟ โอเค เก็บเหล็กไป เราใช้รางรถไฟรางเดียวพอนะ โอเค แล้วก็ คราฟปุ่มมาด้วย นี่ มา ไปสร้างฟาร์มตกปลาของเรากันต่อนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค วางรางรถไฟไป ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ปิดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ วางแบบนี้ แป๊บหนึ่ง วางผิด เอาออกมาใหม่ โอเค เอาปุ่มมา เอาปุ่มมา วางปุ่มไปก่อนนะครับ ปึ๊บ ยังไงดี ทุบออก เย้ย วางปุ่มอีกที่หนึ่ง วางปุ่มด้านล่าง ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ อ่ะ ปึ๊บ ดันมันลงไป ปึ๊บ แบบนี้ โอเค ทุบรางรถไฟออก แล้วก็วางดินเหมือนเดิม อุดไปนะครับ แบบนี้ มืดอีกละ เดี๋ยวขอไปนอนก่อนดีกว่านะครับ ขอไปนอนแป๊บนึง โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราไปนอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เอาดินออกมาก่อน วางขึ้นไป3บล็อกนะครับ 1 2 3 โอเค ทุบ2บล็อกด้านล่างออกก่อน แล้วก็วางเป็นสแลบตรงนี้ ปึ๊บ ด้านบนนี้ก็ทุบออกไปเลยนะครับ แบบนี้นะ ให้เดินแล้วหัวมันติดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็วางเป็นลาวาไปเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ เอาหินออกมา ปิดไปเลยด้านข้างตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวขอไปตักน้ำก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ตักน้ำมา โอเค แล้วเราก็เอาน้ำ มาวางด้านบนนี้นะครับ วางไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ไปตักมาอีกรอบนึงนะครับ ตักมาอีกรอบนึง นี่ แล้วก็ขึ้นมาด้านบน ปึ๊บ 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 โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะวางน้ำอีกถังหนึ่งนะครับ ก็เอาป้ายมาติดไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยมาวางน้ำตรงนี้นะครับ แบบนี้ โอเค นี่ แบบนี้ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอตกแต่งตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อ่ะ แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเอา เดี๋ยวลองเอาเบ็ดมาก่อน เบ็ดเราน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ เราคาบไว้อยู่ นี่ไงเบ็ด เราได้เบ็ดมาแล้ว นี่ เดี๋ยวขอจับปลาสักตัวหนึ่ง นี่ไง จับปลา จับปลา ก็หลังจากที่เราจับปลาได้แล้วนับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนับ เราต้องเอาปลามาไว้ในบ่อด้านหลังตรงนี้ วางไปเลยนับ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ตรงนี้ทุบออกได้เลย นับ ปึ๊บ เราก็มาอยู่ตรงนี้นับ นี่ลองตก ปลาดูนับ ว่าจะได้ไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูในกล่องนับ นี่ ได้ปลาปักเป้ามา2ตัวนับ เดี๋ยวลองตกอีกทีนึง โอเค อ่ะ นับ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบ มัน อัตโนมัติยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปเปิดแอป Auto Click ก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็หลังจาก ที่เราเปิดแอป Auto Click เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ การตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้กันดูเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค นี่ มันจะได้ผลไหม ปึ๊บ นะครับ เห็นไหมนะครับ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ก็ เราก็สามารถ ปล่อยยืน FK เปิด Auto Click ไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับฟาร์มตกปลาอัตโนมัติของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยว ฟาร์มตกปลา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะสร้างอะไรอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปตกแต่งฟาร์มตกปลาเพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับผม